เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะ
หลังแต่งงานเป็นไงบ้างเอ่ย
หลังแต่งงานก็เหมือนเดิม แค่แบบเจอกันเยอะขึ้น เจอกันตลอดเวลาเท่านั้นเอง
เอออยู่กันทุกวันไหมคะ
อยู่กันทุกวันเลยค่ะ
ปรับตัวยังไงบ้างไหมเอ่ย
อะไรนะ
ปรับตัวยังไงบ้าง
ปรับตัวอะไรกันบ้างเหรอคะ ก็ไม่มี มีแค่ว่าแบบเหมือนดูแลกันมากขึ้น เพราะว่าเราต้องเจอกันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คือเราไปทำงานเขาก็ไปเฝ้าไปดูแล แล้วก็เวลาที่เรากลับไปทำเขากลับไปทำงานเราก็ไปด้วยอะไรเงี้ย
ทำงานทุกวันเออทำงานทุกวันนี่หาเวลาไปฮันนีมูนบ้างไหมคะ
ยังไม่มีเวลาเลย แต่ก็คิดอยู่ว่าแบบอยากจะไปอะค่ะ ก็อาจจะพ้นช่วงแบบ สองสาม เดือนนี้ไปก่อน แล้วก็ค่อย plan อะไรเงี้ย
วางแผนจะไปที่ไหนเอ่ย
คือเขาก็อยากไปยุโรป ตัวตัวแฟนนะคะ คืออยากไปยุโรป แต่ว่าเราไปไหนก็ได้ขอให้ได้ไปอะ
แผนไปกี่วันอะไรยังไงคะได้วางแผน
ยังไม่ได้วางแผนอะไรเลย
ฝ่ายชายมีน้อยใจบ้างไหมคะไม่มีเวลาให้หลังแต่งงานอะไรเงี้ย
คือเขาเขาเป็นคน คือเขาแบบไม่ค่อยซีเรียสอะค่ะ แล้วก็เห็นว่าเราแบบกำลัง enjoy กับการทำงานอยู่ เขาก็ happy ที่เราแบบ เออ คือตอนแรกก็คิดว่าพอแต่งงานแล้วก็เดี๋ยวจะงานน้อยลงหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าคืองานมันก็เข้ามาตลอด แล้วเราก็เราก็ happy enjoy กับการทำงานตอนนี้ เขาก็ดีใจไปด้วย
อ่าอ่าเห็นช่วงนี้อ่าออกกำลังกายเยอะขึ้น
ใช่
หลายคนก็แซวว่าเอเตรียมผลิตน้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ ไม่ยังค่ะ น่าจะประมาณแบบอีก สองสาม ปีอะไรเงี้ย ให้ทุกอย่างพร้อมก่อน แล้วก็ค่อยแบบเริ่มคิด
อืม
plan จะมีน้อง
ไป
อันนี้คือทางฝ่ายสามีก็โอเคที่รอ
โอเค เขาตามใจ
อืมอืมช่วงนี้ก็ทำงานไปก่อนเนาะ
ทำงานไปก่อนแบบกำลังสนุกอยู่เงี้ย
เอองานยาวไปถึงปลายปีเลยไหมคะ
ก็ดีสิคะ <laughs> ก็มีเฉพาะแบบ
<laughs>
สองสาม เดือนเนี้ยค่ะ แล้วก็คือยังก็ยังไม่ได้ลงคิวอะไรอีก
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าแบบก็เยอะ ก็คือสนุกที่จะทำ
มีงดงดงานบ้างไหมคะอะไรอย่างเงี้ยมีแบบงดงดงานอะไรบ้างไหมคะเพราะว่าเตรียมตัวไปฮันนีมูนอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรนะคะ ไม่ไม่งดค่ะ <laughs> รักจนถึงที่สุดอะไรเงี้ย
เออ อืม
แฟนก็ไม่ได้บอกให้งดรับงาน
เขาก็ไม่ซีเรียสค่ะในเรื่องว่าแบบจะต้องไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เบเบ้มี moment แบบเป็นแม่ศรีเรือนดูแลสามีอะไรอย่างงี้บ้างหรือยัง
<laughs>
<laughs>
อุ๊ย
เรียนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มี มีแต่แบบพาไปออกกำลังกาย <laughs> พาไปโน่นไปนี่ ไม่มี คือเราอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบทำอาหารนู่นนี่อะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาอะชอบทำ
อ๋อ
เออ ก็ทำให้เรากิน
อ๋อเขาก็เป็นพ่อบ้านทำให้เรากิน่
ใช
อย่างเขาชอบทำเมนูอะไรให้เราทานคะ
อาหารคลีนของเขาอะค่ะ คือเหมือนออกกำลังกายด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ย เขาก็จะทำไข่ตุ๋นไก่ผัดน้ำอะไรของเขาให้เราให้เราทาน
อืมอ่ะตอนนี้ไปหาหมงหาหมอเตรียมตัวจะมี
ยังยังยังเลย เรื่องเรื่องมีน้องนี่คือแบบยังเลยอะไรนะคะ
แต่ที่บ้านครอบครัวก็ตาม ไม่ได้เร่งใช่ไหมคะ
ที่บ้านเขาใช่ก็แบบไม่ได้เร่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็มีคือมันมีแน่อยู่แล้ว แต่แค่ยังไม่ใช่ตอนนี้
โอเค